สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาทานนะคะ แม่บ้านชอบทานอาหารอีสานมากๆค่ะ ไม่ว่าทานอะไรก็อร่อยไปทุกอย่างค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เริ่มด้วยใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ลงในครกนะคะ ตามด้วยพริกแดงจินดานะคะ 7 เม็ดนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เพิ่มนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดงนะคะ 10-15 หัวนะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งหม้อนะคะ ใส่ที่เราโขลกลงไปนะคะ พริกกับหอมแดง แล้วก็เปิดไฟนะคะ ใส่น้ำปลาร้า ใช้สำเร็จรูปนะคะ 4 ช้อนโต๊ะ เราใช้ไฟอ่อนก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ คนๆนะคะ หอมแล้วค่ะ พอเขาเริ่มเดือดก็เริ่มมีกลิ่นหอมฟุ้งเลยค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ 1,000 มล.นะคะ แล้วก็เร่งไฟขึ้นนะคะ ให้เขาเดือดนะคะ ใส่ตะไคร้บุบลงไปค่ะ ประมาณ 2 ต้น คอยช้อนฟองออกด้วยนะคะ ช้อนให้หมดเลยค่ะใส่หน่อไม้ส้มลงไปค่ะ หน่อไม้ส้มเรานำไปต้ม 1 น้ำนะคะ เอาน้ำทิ้งแล้วก็ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ชิมรสดูค่ะ ปลาร้าสำเร็จรูปนี่เขาจะปรุงรสมานัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปลาร้าก็จะมีความเค็มอยู่นะคะ เราต้องชิมก่อนนะคะ แม่บ้านขอเพิ่มน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ก็จะพอดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลานิลที่เราหั่นชิ้นลงไปนะคะกดๆให้เขาจมน้ำนิดนึงนะคะ จะได้เดือดสุกทั่ว พอปลาสุกดีแล้วเราก็ใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ มากน้อยตามชอบนะคะ ตามด้วยต้นหอมค่ะ พริกขี้หนูสวนนะคะ ลูกโดดค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละได้นะคะ ค่อยๆคนให้เขาเข้ากันดีนะคะ ใครจะใส่เนื้อไก่หรือว่าเนื้อหมู3ชั้นก็ได้นะคะ แกงหน่อไม้ส้มนี้ใส่ได้หมดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ กลิ่นก็หอม เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าแม่บ้านจะลองแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้านดูนะคะ ให้ต้มให้เปื่อยๆก็น่าจะอร่อยนะคะ เพราะว่าทานที่ร้านอาหารอร่อยมากๆ แกงใส่ไก่บ้านนะคะ
มาค่ะ เรามาชิมกันดูนะคะ แกงหน่อไม้ใส่ปลานะคะ จะใส่ไก่ก็ได้นะคะ แต่วันนี้แม่บ้านมีปลาค่ะ เดี๋ยวนะ ขอหน่อไม้ด้วยนะคะ อร่อย ไปทานที่ร้านอาหารอร่อยมาก แต่ว่าได้น้อยนะคะ ต้องทำเอง รสชาติกำลังดี <coughs> ปลาของเราก็เป็นปลาที่สดนะคะ เพราะว่าเราพ่อบ้านไปตกเองนะคะ นี่ค่ะ เห็นเน้นๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ทำก็ไม่ยากนะคะ
ถ้าชอบคลิปของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านจานโปรดด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันเมนูหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ